เวลาเราเล่นความผันผวนใน Option เนี่ยค่ะ สิ่งที่เราจะต้องรู้คือ คนเทรด Option น่ะเขาจะต้องดูว่าค่าความผันผวนน่ะของตลาดนะตอนนั้นน่ะมันอยู่เลเวลประมาณไหน แปลว่าเราจำเป็นที่จะต้องมี หลักการบางอย่างเพื่อวัดค่าความผันผวน ของตลาดที่เรามอง ถูกปะทีนี้ในเวลาเราเทรด Option เนี่ยค่ะ ตลาด Option น่ะกระดาน Option น่ะกระดาน Option ที่เราดูอ่ะ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าค่าพรีเมียมที่มันแปรเปลี่ยนไปตามค่าความผันผวนอยู่ วิธีการดูคือ เราจะเอาราคาสมมติ future อยู่แถวแถวเจ็ดร้อยเก้าสิบใช่ป่ะ การดูว่าพรีเมียมให้เท่าไหร่บนความผันผวนปัจจุบัน มันคือการเอา bid บวกกับ offer สมมตินะกูเอาสามสิบบวกสามสิบสอง แปลว่าพรีเมียมรวมนะปัจจุบันนะคือ หกสิบสองจุดห้า สิ่งนี้ คือมูลค่าที่ตลาดให้ เทียบกับเวลาที่เหลือเทียบกับความผันผวนปัจจุบัน สิ่งที่กุ๊กจะเล่าให้ฟังก็คือ ตอนที่ตลาดอะ future มันลงไปตรงโซนตรงเนี้ย ความผันผวนของตลาดอะเพิ่มขึ้น พรีเมียมรวมตอนนั้นอะขึ้นมาประมาณ แปดสิบ ณ ตัวแปรเวลาที่ใกล้ๆกันมากๆ เวลาเหลือที่เท่าๆกัน แปลว่าอะไร แปลว่าในพรีเมียมอะที่เราเห็นนะ แปดสิบ กับ หกสิบสองนะคะ มันส่วนหนึ่งมันคือค่าของเวลา ส่วนหนึ่งคือค่าของตัวพรีเมียมที่ตลาดให้ ซึ่งมันให้เท่าไหร่มันขึ้นกับความผันผวน get ภาพไหม สิ่งที่กุ๊กจะชี้ให้เห็นคือ ณ เวลาตอนนั้นอะเวลามันเหลือพอๆกัน แต่ตลาดอะตอนนั้นมันผันผวนสูงมาก พรีเมียมที่เขาให้ก็เลยเป็น แปดสิบ ทีนี้มิติของการเทรด Option อีกมิติหนึ่งคือ เราสามารถคาดการณ์ความผันผวนได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่น สมมตินะ สมมติกุ๊กมองว่าพรีเมียมที่ตลาดให้ตอนนั้นอะตรงแถวๆตรงนี้เป็น แปดสิบ แล้วกุ๊กมองว่าหลังจากตรงนี้มันไม่น่าจะเกิดความผันผวนที่มันมากกว่านี้ คือความผันผวนมันน่าจะลดลงเรื่อยๆ หรือหรืออีกอีกหนึ่งกรณีคือกุ๊กมองว่าพรีเมียมตรงนี้มันให้แพงอะกุ๊กสามารถเล่น short ตรง แปดสิบ ได้ short คือขายขาย แปดสิบ เพราะว่าเรามองว่าพรีเมียมมันน่าจะลดลงเรื่อยๆจากเวลาด้วยจากความผันผวนด้วย ซึ่งถ้าสมมติกุ๊กมองถูกแล้วมันเหลือ ห้าสิบ กุ๊กก็ long คืน ตรง ห้าสิบ แปลว่ากุ๊ก short แปดสิบ long ห้าสิบ ส่วนต่างที่กุ๊กได้คือ สามสิบ อันนี้อธิบายได้ง่ายที่สุดแบบเนี้ย <laughs> แต่เวลาเราเทรดจริงๆอ่ะ มันจะเป็นการมองความผันผวน มันจะมีมิติที่มันลึกซึ้งนิดนึงคือ เรามองความผันผวนของตลาดตอนนั้น เทียบกับพรีเมียมรวมที่ตลาดให้ ว่าพรีเมียมรวมที่ตลาดให้มันน่าจะลดลงหรือมันน่าจะเพิ่มขึ้นจากความผันผวนที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ย